ครับ สวัสดีครับ ผมปุ้ยนะครับ เป็นดีไซเนอร์แบรนด์ LTD นะครับ วันนี้ผมจะมารีวิวสินค้า Spring Summer 2020 วันนี้ LTD เรานะครับนำเสนอในกลุ่มที่เป็นเชิ้ตแขนสั้น แล้วก็เป็นกลุ่มที่เป็นโปโล กลุ่มที่เป็นทีเชิ้ตคอกลม เดี๋ยวเราจะเริ่มจากที่เป็นตัวเชิ้ตลายพิมพ์แขนสั้นก่อนเลย LTD นำเสนอในกลุ่มที่เป็นเชิ้ตลายพิมพ์แขนสั้นครับก็คือเป็นกลุ่มที่เป็น tropical print สีพาสเทลใส่ง่ายๆ สบายๆ ดูสะอาดตา ตัวผ้านะครับผลิตจาก cotton 100%แล้วก็ผ่านการ wash มาทำให้มันดูนุ่มดูใส่สบายมากขึ้น ตัวเชิ้ตเองเนี่ยครับก็จะมีdetail ด้านในด้วย ซึ่งรุ่นนี้จะเป็นรุ่นที่เป็นแบบขายดีเป็นรุ่นลายพิมพ์ tropical นะฮะ อีกกลุ่มหนึ่งนะครับก็จะเป็นกลุ่มลายพิมพ์เล็กๆ หรือ micro print เป็นลายพิมพ์เล็กๆใส่สบายมีทั้งสีชมพูนะครับ สีเหลือง แล้วก็เป็นกลุ่มที่เป็นสี navy ทุกตัวก็คือจะเป็นผ้าที่เป็น cotton 100%แล้วก็สวมใส่สบายเหมือนกัน ผ่านการ wash มารับรองครับว่าคุณผู้ชายใส่ตรงนี้ก็คือใส่สบายแน่นอนนะครับในช่วงวันหยุด ต่อมานะครับ เราก็จะนำเสนอในกลุ่มโปโล ซึ่งโปโลของ LTD รุ่นนี้เป็นรุ่นที่เป็น stand collar ความพิเศษของมันเป็นยังไงก็คือ 1 ในเรื่องของรูปแบบปกที่มันมีดีไซน์ ซึ่งมันเป็นเทรนด์อยู่ตอนนี้ ปกตั้งคอจีนนะครับ มีลูกเล่นแต่งเทป แล้วก็ตัวผ้าเองนึกเป็นผ้าทอปิเก้สวมใส่สบายไม่ร้อนครับ ตัวนี้มีทั้งหมด 4 สี เราจะมีทั้งหมดขาว มีเหลือง แล้วก็มีสีเขียวมิ้นท์รวมไปถึงกลุ่มที่เป็นสีชมพู ตัวนี้ก็จะเป็นสีใหม่นะครับ เป็นกลุ่มพาสเทล ตัวนี้แนะนำก็คือแบบว่าใส่ในช่วงวันหยุดก็ได้ ใส่กับกางเกงขาสั้นชีโน่นะครับกางเกงขายาวชีโน่ก็ได้ ในกลุ่มโปโลของเรานอกจากจะเป็นกลุ่มที่เป็น stand collar แล้วนะครับแล้วยังมีกลุ่มที่เป็น micro print ด้วย แล้วก็กลุ่ม tropical print อย่างตัวแรกนะครับ ตัวนี้เป็น best seller ของ LTD ตัวนี้เป็น 100% cotton นะครับ เป็นผ้าลายพิมพ์ เป็นพิมพ์ tropical ก็คือเป็นสีกลืนๆ ใส่ง่ายไม่ฉูดฉาด แล้วก็อีกตัวหนึ่งก็เป็นสีขาว พิมพ์ลายเรือใบ แล้วก็มีแต่งที่เป็น rib stripe ด้านบน ทั้งขอบแขนแล้วก็ปก มาดูทีเชิ้ตกันดีกว่าครับ ทีเชิ้ตคอกลมของเรานะครับ ก็ยังเป็นรุ่นที่เป็น signature อยู่ signature ของ LTD ก็คือกลุ่มที่เป็นลาย Color Block ความพิเศษของมันคือนอกเหนือจากผ้าที่สวมใส่สบายแล้วเนี่ย ตัวลายเนี่ยเราทอขึ้นมาเป็นพิเศษ ไม่ได้เป็นตัดต่อ แต่ว่ามันเป็นทอทั้งผืน ก็คือจะไม่มีตะเข็บทำให้แบบคุณผู้ชายใส่แล้วมันเกิดระคายเคือง อันนี้มี2สีนะครับคนละดีไซน์กันทั้งสีกรมแล้วก็สีขาว อีกรุ่นหนึ่งนะครับสำหรับทีเชิ้ตคอกลมก็จะเป็นลาย stripe เป็น horizon stripe มี 2 สี ก็มีสีชมพูอ่อนกับสีฟ้าที่อยู่ในหุ่นนะฮะผ้าสวมใส่สบายเหมือนกันครับ 100% cotton นุ่มครับอันนี้ใส่ง่ายครับ ในวันนี้นะครับก็present รีวิวทั้งหมดแล้วนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเชิ้ตโปโลแล้วก็ทีเชิ้ตของ Spring Summer 2020 ของ LTD ยังไงวันนี้ผมขอลาก่อนนะครับ สวัสดีครับ